ปีนี้เฮามาลุ้นกันอีกเนาะจ้ะพี่น้อง ที่เห็นนี่คือมะม่วงเบาใต้ ยายมองซื้อมาจากสวน เกษตรเพชรแพรวา อาจารย์ตุสุรศักดิ์สุรินทร์ธรรม อำเภอนาจรวย จังหวัดอุบลราชธานี อ่า ต้นต้อเพิ่นนี่เฮ็ดจาก กิ่งพันธุ์ที่ดีเลยจ้ะพี่น้อง ที่เห็นนี่คืออายุหนึ่งปีแล้วยายมองเอามาปลูกก็เป็นหน่วยเลยตั้งแต่เริ่มแรกที่ปลูกเลยจ้ะพี่น้อง อาจารย์เพิ่นว่าถ้าแม่นผู้ใด เอามาปลูกนี่ปุ๊บถ้าเฮาให้สารอาหารเขา ครบเนาะ เขาก็สิมีหมากเลย อาจารย์เพิ่นก็ใส่สูตรอ่า ปุ๋ยธรรมดานี่เลยจ้ะพี่น้องสูตรสิบห้าสิบห้าสิบห้าเนาะ แต่ว่า ยายมองกะเอามาปลูกธรรมดา มีน้ำหมักอีหยังยายมองก็ใส่ไปเพราะว่ามะม่วงเบาใต้นี่เขาเป็นอีหยังที่ ปลูกง่ายใหญ่ไวแล้วกะ เป็นมะม่วงที่ผู้ใดบ่มีประสบการณ์ในการปลูก กับกะมีหมาก แต่ว่าหมากสิจับบ่จับนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่า ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของต้นเขาเนาะ ถ้าเขาได้สารอาหารครบแล้วก็ ให้น้ำสม่ำเสมอช่วงที่เขาอ่ามีดอก เฮา บ่ได้เฮ็ดอีหยังเลยจ้ะพี่น้องยายมองก็บ่เฮ็ดหยังเลยยายมองย่านดอกร่วงเนาะยายมองก็ปล่อยถิ่มซะถิ่มทรายเดี๋ยวเฮามาอัปเดตกันว่าปีนี้สิดกบ่เพราะว่าปีที่แล้วนี่ดกแห้งจ้ะพี่น้อง ดกลากขี้ดินเลยปีที่แล้วปลูกปุ๊บดกปั๊บ อ่ามะม่วงเบ้าไต่ของอาจารย์นี่คือมีหมากตั้งแต่อยู่ในถุงดำเลยจ้ะพี่น้อง นี่มองสิมึงไกลๆอุ้ย ถ้า จับหมากเบิดนี่สุดยอดเลยเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมองสิเฮ็ดแช่อิ่มเด้อปีนี้เด้อ อ่าปีที่แล้วยายมองเก็บแจกให้หลานๆเหลนๆกิน นี่จ้ะพี่น้องเด็กน้อยก็บ่มักปานใดดอกกินก็พอ ซ้ำว่ากินนั่นล่ะ ยายมองปลูกสามต้นจ้ะพี่น้องอุ้ยแมงมาเลยจ้ะพี่น้องยายมองก็บ่ได้ฉีดแมลงเลยจ้ะ ย่านดอกเขาร่วงเนาะยายมองก็บ่ได้ฉีดปล่อยตามธรรมชาติเลยจ้ะพี่น้อง มึง บ่ฮู้ว่า เขาสิหลอดบ่หลอดเนาะเต็มเลยจ้ะพี่น้องเนี่ย เนี่ยโตอีหยังบ่ฮู้เนี่ยเนี่ยเต็มเลยเนี่ย สีดำๆ โอ้ยมึงพี่น้อง หลอดบ่หลอด ส่วนต้นนี้กำลังพะเยอพะญาจ้ะพี่น้องเนี่ย ยายมองก็บ่เฮ็ดหยังเลย บ่ฉีดอ่า น้ำมักสมุนไพรไล่แมลง ปล่อย แล้วแต่อีหยังสิเกิดจ้ะพี่น้องเนี่ยเบิ่ง กำลังตุมุติมิขึ้น อันนี้เด็ดออกเขี่ยออก เดี๋ยวเขาก็สิ ขึ้นมาใหม่ อันใดบ่สมบูรณ์เขี่ยออก เคลียร์ออกนี่ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาใหม่จ้ะพี่น้อง